สวัสดีค่ะ มาแล้วนะคะ แนวทางการดำเนินการประเมินเพื่อขอมีวิทยาฐานะ และขอเลื่อนวิทยาฐานะในช่วงเปลี่ยนผ่านสำหรับผู้ดำรงตำแหน่งครูนะคะ เราไปดูกันเลยค่ะ นี่นะคะครูติ๊กก็อ่านแล้วก็ย่อบทความมาให้เพื่อนๆฟังแล้วนะคะ เขาบอกว่า แนวทางการดำเนินการประเมินเพื่อขอมีวิทยาฐานะ สามารถนำผลการประเมินผลงานที่เกิดจากการปฏิบัติงานหน้าที่ย้อนหลัง 2 ปีติดต่อกัน นับถึงวันที่ยื่นขอนะคะ ตามแบบวท2หรือวท2/1ที่ผ่านเกณฑ์การตัดสิน โดยการใช้หลักเกณฑ์ปี 50 นี้นะคะ เป็นหลักเกณฑ์ปี 50 นะคะ แล้วต่อมาหลักเกณฑ์ข้อที่ 2 ก็คือเป็นการใช้ว23 ค่ะ เป็นการใช้ว23 2 ปีการศึกษานะคะ เป็นเกณฑ์ปี 61 ค่ะ แล้วก็มาบวกกับ PA 1 รอบนะคะในการยื่นนะคะ ผู้ดำรงตำแหน่งครูสามารถ นี่นะคะ เขาบอกว่าการยื่นคำขอในปีงบประมาณ 67 วันที่ 1 ตุลาคม 2566 ถึง 30 กันยายน 2567 นะคะ นี่ค่ะ เราก็จะใช้ผลงานย้อนหลัง 2 ปีนะคะ ติดต่อกัน วท2หรือ 2/1 ตามประกาศเลยนะคะ ในเกณฑ์ปี 50 มาบวกกับการพัฒนางานตามข้อตกลงหรือว่า PA นะคะ โดยให้นี่นะคะ ข้อ 1.1 นี้เลยนะคะ เขาบอกว่า โดยให้ นี่ค่ะ นี่เขาบอกว่า นี่ค่ะ โดยให้กรรมการประเมินผลงานตามข้อตกลงนะคะ การประเมินผลงาน การปฏิบัติหน้าที่ 2 ปีติดต่อกันดังกล่าว เฉพาะนี่ค่ะ มาดูตรงนี้ค่ะ เฉพาะในส่วนการประเมินผลการปฏิบัติงาน ตามคู่มือการประเมินผลงานที่เกิดจากการปฏิบัติหน้าที่ นี่นะคะ คู่มือการประเมินผลการปฏิบัติงาน นี่ อันนี้เกณฑ์ปี 50 นะคะ เราก็ไปดูว่าเกณฑ์ปี 50 เนี่ย เขาให้เราประเมินงานอะไรบ้างนะคะ เราก็อาจจะไปดูตัวชี้วัด แล้วเราอาจจะทำเป็นรูปเล่มผลงานไว้นะคะ เพื่อที่จะให้คณะกรรมการ PA ได้ดูนะคะ แล้วก็ทำการประเมินนะคะ แล้วก็เอาประเมินผลงาน 2 ปีย้อนหลังเนี่ยมาบวกกับ PA นะคะ ส่วนใครที่ มีผลงานการปฏิบัติหน้าที่ตามหลักเกณฑ์ว23นะคะ เขาบอกว่าให้ใช้ว23 2ปีการศึกษานะคะ ก็มารวมกับ PA นะคะ ในเกณฑ์ของปี 2561 งงไหมคะเพื่อนๆทีนี้เรามาดูนะคะว่านี่ค่ะ ตรงนี้นะคะจะเป็นรายงานรายการประเมินนะคะ เป็นคะแนน ผลงานตามหน้าที่และความรับผิดชอบตามมาตรฐานกำหนดตำแหน่ง และตามมาตรฐานวิทยาฐานะ นี่นะคะ แล้วก็ผลงานตามลักษณะงานที่ปฏิบัตินะคะ ผลที่เกิดกับผู้เรียนเขาก็จะสรุปคะแนนไว้อันนี้นะคะ อันนี้เป็นเกณฑ์ปี 50 นะคะ อันนี้เป็นเกณฑ์เก่าที่ย้อนหลัง 2 ปี แล้วจะต้องมาบวกกับ PA 1 รอบนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ ส่วนใครที่ ประเมินว23 ค้างไว้ นี่ค่ะว23 ก็ให้นำว23 2 ปีการศึกษามาบวกกับ PA 1 รอบนะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ หน้าตาตารางของ ผลการประเมินนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ นี่ก็จะเป็นสรุปผลการประเมินผ่านเกณฑ์ไม่ผ่านเกณฑ์นะคะ แต่ว่าของเกณฑ์ปี 50 เนี่ยเขาจะเป็น ร้อยละนะคะ เป็นเกณฑ์ผ่านร้อยละแบบนี้นะคะ อย่าเพิ่งงงนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วถ้าเพื่อนๆจะประเมินยื่นขอ ประเมินปีงบประมาณ 2568 ก็จะใช้เกณฑ์ว23 ค่ะ 1 ปีการศึกษา แล้วก็มาบวก PA อีก 2 รอบประเมินนะคะ ก็หน้าตาตารางก็จะเป็นแบบนี้นะคะ